นะเพราะที่นี่ประเทศไทยมันทำได้ทุกอย่าง นะครับมันแล้วแต่ดุลพินิจเขา ของคุณเลืองไก่ นะครับเขาก็เป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้ว นะเขาอยากจะร้องก็ร้องไป นะร้องไป นะครับ วิธีการร้องในคดีนี้ก็ไม่ยากเลยแค่ไปคัดคำพิพากษามาแล้วก็แนบเข้าไปแล้วก็ยื่นไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะแค่นั้นเองเพราะว่ากฎหมายก็บอกว่า นะ ถ้าพรรคการเมืองใดมีพฤติการในการล้มล้างการปกครอง ก็ต้องสั่งยุบพรรค ตัดสิทธิ์ นะ ทางการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคกฎหมายมันก็เขียนไว้แค่นี้ นะมันเขียนอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อศาลสั่งแล้วนะครับ นะศาลสั่งแล้วนะครับว่า พรรคก้าวไกลและคุณพิธาเนี่ยมีพฤติกรรมในการล้มล้างการปกครองสั่งให้หยุดแล้ว เพราะฉะนั้นแค่คัดคำพิพากษาฉบับเดียวไปยื่นกกต.นะกกต.ก็ นะอาจจะไม่ต้องรอคำชี้แจงจาก พรรคก้าวไกลเลย รับสำเนาคำพิพากษาเสร็จแล้วยื่นเลยแล้วก็ตัดสินเลยก็ได้ นะครับ ไม่ต้องรอชี้แจงหรอกครับ นะครับ นะเพราะว่า อะไรถือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วน นะครับ ก็วันนี้สมมติเรืองไกรยื่นตอนเช้าบ่ายคัดคำพิพากษาได้พรุ่งนี้เช้ายื่นเลยก็ได้ครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยมันทำงานอะไรรวดเร็วมากคดีการเมืองนะฮะ นะทำงานรวดเร็วเลยก็สามารถทำได้เลยครับ นะที่คุณเรืองไกรก็ไปยื่นเนี่ยยื่นปุ๊บยื่นตอนเช้าบ่ายยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้ นะครับอันนี้หลักเลยนะฮะ เพราะกฎหมายมันเขียนแค่ว่านะล้มล้างการปกครองพอล้มล้างการปกครองมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วจบแล้วศาลรัฐธรรมนูญตัดสินก็ จบแล้วถึงที่สุดจะไปอุทธรณ์ฎีการ้องแรกแหกกระเชออะไรก็ไม่ได้ นะแม้กระทั่งจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำพิพากษาก็ไม่ได้ นะเพราะว่าถ้ามีลักษณะเป็นการสอดเสียด ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายก็ติดคุกอีก1 ปี นะเพราะเมื่อวานนี้ นะตุลาการตัดสินเสร็จแล้วก็เตือนไว้ใครอย่ามาวิจารณ์ศาล นะมีโทษจำคุก1 เดือนปรับ 50,000 ดังนั้นเนี่ยเมื่อคำพิพากษามันออกมาแล้วเรียบร้อยว่าล้มล้างการปกครอง ก็ถ่ายสำเนาเอกสารแล้วก็ยื่นตอนเช้านะเรื่องไกลไปยื่นตอนเช้า นะตอนบ่ายกกต.ไปยื่น ศาลรัฐธรรมนูญเลย แล้ววันรุ่งขึ้นจะประชุมแล้วก็หรือภายใน7 วันแล้วก็สั่งยุบก้าวไกลเลยก็ทำได้ ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกท.เขาอยากทำ หรือศาลรัฐธรรมนูญเขาอยากจะยุบเขาทำได้เลยครับมันไม่มีอะไรเลย นะครับไม่ต้องไปฟังเฟิงอะไรใครครับ นะ พรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคจะพูดจะอะไรต่างๆเขาจะไม่ฟังก็ได้เขามองว่ามันหลักฐานมันครบแล้วก็ทำได้ นะเพราะที่นี่ประเทศไทยมันทำได้ทุกอย่าง นะครับมันแล้วแต่ดุลพินิจเขา นะถ้าเขาอยากจะทำแบบเร่งรีบอย่างนี้เขาทำได้เลยยื่นเช้าบ่ายนะครับถ่ายเอกสารเสร็จแล้วไปยื่นเลยแล้วก็ขอเวลาสัก7 วันแล้วก็ตัดสินเลยก็ทำได้ครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญและกกต.มองว่า หลักฐานมันพอแล้วเพราะเขาวินิจฉัยชัดเจนแล้วนี่ครับ นะ อันนี้คือคำถามที่มีคนถามมาตะกี้นะครับถามมาเนี่ยผมตอบเลยตรงไปตรงมาในฐานะที่คนที่เรียนจบกฎหมายเนี่ย นะครับ มันทำได้เลยนะเขาอยากจะทำอะไรก็ทำได้เลย นะ มันอยู่ที่ว่ากกต.เนี่ยเขาจะทำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอากันขนาดไหนแต่ถ้าเขาจะทำก็ทำได้เลยครับ หรือเขาอาจจะ เรียกพิธาก้าวไกลมา ส่งเอกสารประกอบสักหน่อยสัก7 วันก็ทำได้หรือเดือน2 เดือนก็ทำได้มันแล้วแต่ว่าเขาจะทำนะเพราะอำนาจมันอยู่ในมือของกกต.เขาสามารถใช้ดุลพินิจทำอะไรได้เต็มเหนียวเต็มที่แล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับเข้ากันมาด้วยอันนี้ตรงไปตรงมาเลย นะครับ นะแต่ถ้าจะมองอีกด้านหนึ่ง ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งมองว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดการกระทำสั่งให้หยุดหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข มาตรา112เตือนไว้ก่อน อย่าไปยุ่งกับมาตรา112นะ อย่าไปยุ่งกับเด็กและเยาวชนนะอย่าไปรณรงค์นะอย่าไปหาเสียงนะอย่าประกันตัวนะ อย่าไปประกันตัวผู้ต้องหานะ เตือนไว้ก่อนนะหยุดนะสั่งให้หยุดแล้วนะ ถ้ามองในแง่นี้ มองว่าสั่งให้หยุดก็คือเตือนแล้วแจกใบเหลือง อันนี้กกต.อาจจะไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ นะ ถ้าตีความว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดก็หมายถึงเตือนนะเตือนนะเตือนนะก้าวไกลพิธาอย่าไปยุ่งนะ อย่าไปแก้นะมาตรา112นะอย่าไปหาเสียงนะอย่าประกันตัวผู้ต้องหาคดี112นะ ถ้าเชื่อก็จบไปนะเป็นแค่คำเตือนเป็นแค่คำเตือน นะครับ ถ้ามองว่าเป็นแค่คำเตือนก็หมายความว่า นะ กกต.อาจจะมองว่าเอ้ยเขาแค่เตือนนะ เตือนให้หยุดซะถ้าหยุดแล้วก็แล้วไปแต่ถ้ายังไม่หยุดก็โอเคมีพฤติกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ ไปยื่นกกต.ก็ได้อันถ้ามองแบบนี้ก็ได้อีกด้านหนึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาจะมองเพราะอำนาจมันอยู่กับเขา อำนาจในการที่จะยุบพรรคการเมืองหรือจะยื่นจะอำนาจในการจะยื่นเพื่อยุบพรรคการเมืองมันอยู่กับกกต.
นะครับกกต.ก็มาจากสวสวก็มาจาก คณะยึดอำนาจ ก็คือลุงตู่ลุงป้อมอะไรพวกนี้ เป็นคนแต่งตั้งสวมาสวก็มาเลือกคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ เราก็ดูนะครับว่ากกต.เขาจะคิดแบบไหนแบบที่ผมว่าหรือแบบไหนก็แล้วแต่เขาอะเพราะว่ามันก็อยู่ที่เขาอะนะ เราก็เป็นประชาชนตาดำๆก็แค่ดูตาปริบๆไปว่าเขาจะมีความเมตตากรุณาอุเบกขาอะไรกันขนาดไหนก็คือประมาณนี้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก็คือประมาณนี้ อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับพอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็เหมือนกัน ตุลาการเขาจะพิจารณาว่าที่ผ่านมาแค่คำเตือน นะหรือที่ผ่านมายังไม่ถึงขั้น เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ แก้ไขมาตรา 112 เป็นแค่รณรงค์หาเสียงอะไรยังไม่ถึงขนาด บรรจุเข้าไประเบียบวาระเป็นกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเมตตา ไม่ยุบพรรคก้าวไกลก็ได้ หรือมองว่าเฮ้ย ศาลตัดสินแล้ว ว่าคุณล้มล้างการปกครองสั่งให้คุณหยุดเพราะฉะนั้น ต้องยุบพรรคพวกคุณก็แล้วแต่เขานะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของตุลาการเราจะไปก้าวล่วงไม่ได้ไปพาดพิงไปพูดถึงเขาก็จำคุก6 เดือน ใครอยากติดคุกก็ไปไงวิจารณ์เข้าไป นะอยากติดคุกก็ไม่เกิน1 เดือนก็วิจารณ์เข้าไปก็ติดคุกติดตารางส่วนผมคงไม่ไปยุ่งกับเขาหรอก เราเรียนกฎหมายมาเขาบอกว่าอย่าไปวิจารณ์อย่าไปอะไรเราก็แล้วแต่เขานะครับ ก็เอาที่สบายใจท่านเถอะนะครับก็แล้วแต่ท่านท่านจะ มีดุลพินิจอย่างไรก็ว่าไป นะครับเมื่อศาลตัดสินก็ต้องเคารพ นะครับ ก็แค่นั้น อยู่ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้แหละครับจุกรู นะครับ นะก็แบบนี้แหละประเทศเรา เราอยู่ประเทศไทย นะครับ ผมก็พยายามเดินทางไปต่างประเทศนะ เผื่อจะได้ไม่ต้องเห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกวัน ก็เดี๋ยวสงกรานต์นี้ผมจะไปประเทศจีนไปเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่ง นะไปเที่ยวประเทศจีนบ้าง ช่วงสงกรานต์ก็ 6-7 วันก็เดี๋ยวช่วงสงกรานต์ผมก็ได้อยู่ประเทศไทยแล้วก็เบื่อครับ นะไปทางไหนก็แบบไง นะมันมีข้อห้ามกติกาอะไรมันเยอะเมืองเรา นะครับมีกฎหมายก็แก้ไม่ได้ เพราะว่าไปเกี่ยวกับการล้มล้างการปกครอง ก็นะไม่เป็นไร นะก็ศาลท่านตัดสินแล้วก็ต้องตามนั้นแหละแก้ไม่ได้ นะอย่าเที่ยวมาแก้เก้อรณรงค์หาเสียงอะไร แก้มาตรา112ไม่ได้เพราะว่าไปเกี่ยวกับ อะไรการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะนั้นเขาบอกว่าแก้ไม่ได้มาตรานี้แก้ไม่ได้ ถ้าแก้ก็ต้องไปแก้ตามวิธีการที่กฎหมายบัญญัติเขาว่ากันนะ คือจะมารณรงค์หาเสียงทำโพลอะไรต่างๆไม่ได้ เขาว่าอย่างนั้น จะไปสนับสนุนเด็กเด็กไปประกันตัวผู้ต้องหาก็ไม่ได้เพราะพวกนี้ถูกกล่าวหาว่า ละเมิดสถาบันสสก้าวไกลจะไปประกันตัวก็ไม่ได้เท่ากับว่าคุณไปสนับสนุนให้พวกนี้ ด่าสถาบันนะนี่พูดภาษาชาวบ้านนะถ้าแปลผิดแปลถูกก็ต้องขอโทษด้วยแต่คิดว่าผมไม่น่าจะแปลผิดเพราะผมก็เรียนจบกฎหมายมา กฎหมายแม่งก็เรียนมาเล่มเดียวกันเนี่ย แต่เวลาตีความแล้วแม่งก็ไปกันคนละทิศละทางเลย นะบางองค์กรบางคนแม่งก็แปลไปทางซ้าย บางคนก็ไปตรงกลางบางคนก็ไปทางขวาเพราะว่ากฎหมายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ มันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเมือง การตีความก็ตีไปได้หมดอะนะเขาเรียกว่าศาลการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญเขาเรียกว่าศาลการเมืองก็พิพากษาคดีการเมือง เพราะฉะนั้น เราไม่อาจคาดเดาได้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นศาลฎีกา ถ้าเป็นศาลฎีกาเนี่ยแผนกคดีอาญานักการเมืองหรือศาลยุติธรรมเนี่ยเรายังพอคาดเดาได้มันจะมีแนวคำตัดสินเก่าๆศาลท่านก็คำนึงถึงแนวคำตัดสินให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเดาไม่ยากผมเรียนจบกฎหมายมาเนี่ย ถ้าเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยเคยตัดสินแบบไหนก็จะตัดสินแบบเดียวกันเคยมียีต๊อกมีเกณฑ์การลงโทษแบบไหนก็เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราเดายาก เพราะเป็นศาลที่เกี่ยวกับการเมืองมันต้องมีอะไรตาอะไรต่างๆมาประกอบเยอะนอกจากหลักฐานมีพฤติการ มีความเห็นอะไรต่างๆเยอะอย่างเมื่อวานเนี้ย ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับจะตัดสินเนี่ยก็ต้องถามความเห็นประธานศาลฎีกา สำนักงานอัยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้อะไรต่าง ผู้เชี่ยวชาญ 4-5 คน นะ ว่า พวกคุณมีความเห็นยังไง ถ้ามีความเห็นไปในทางเดียวกันเราก็ต้องเอามาประกอบแล้วก็ตัดสินว่าให้หยุดการกระทำซะ มันเป็นการกัดเซาะ นะเขาบอกว่ากัดเซาะ ผมก็ไม่ค่อยได้ยินคำว่ากัดเซาะเท่าไหร่แล้วก็ได้ยินที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพฤติกรรมของพิธาและพรรคก้าวไกล เป็นพฤติกรรมที่กัดเซาะ กัดเซาะนะกัดเซาะนะเปรียบเหมือนชายฝั่งหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่รู้นะ กัดเซาะสถาบัน และเป็นอันคาดการได้ว่า นะ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการล้มล้างสถาบันล้มล้างการปกครองที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะเขาบอกว่ามันมีความใกล้ชิดอ่ะเนี่ยถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยสถาบันก็จะอยู่ไม่ได้ โดยวิธีการรณรงค์แก้ไขมาตรา112เนี่ยคนก็จะมาเกลียดมาชังสถาบันอะไรทำนองนี้เท่าที่ผมฟังนะถ้าผมแปลผิดก็ ขอโทษด้วยนะท่านตุลาการอย่าเพิ่งจำคุกผมนะผมแก่แล้ว60แล้ว ก็คือพูดง่ายๆพรรคก้าวไกลพิธาทำแบบนี้ไม่ได้ไปรณรงค์หาเสียงไปทำโพลไปสนับสนุนเด็ก นะไปเสนอร่างกฎหมายอะไรพวกนี้ เนี่ยทำไปเนี่ยคนก็จะมาเกลียดสถาบันหรือเปล่ามันเป็นการกัดเซาะเหมือนชายฝั่งอะนะเวลาชายฝั่งก็ต้องทำเขื่อนไง ทำเขื่อนไหมมาตรา112ก็เปรียบเหมือนเขื่อนนะผมคิดว่านะ จุกรูผมคิดว่างั้นอะแล้วเวลาน้ำมันซัดมาเนี่ยมันเจอเขื่อนเนี่ย ฝั่งก็ไม่พัง นะผมคิดเอาเองนะถ้าคิดผิดก็อย่ามาจำคุกกูเลยนะ ครับก็ว่าครับก็มีศาลรัฐธรรมนูญก็เหมือนกับมีเขื่อน นะเอามากั้นไว้นะ ศาลตัดสินแล้วนะคุณอย่าไปกัดเซาะ อย่าไปกัดเซาะอย่าไปคิดจะแก้ไขอะไรมาตรา112ถ้าคุณจะแก้คุณก็ต้องไปกระบวนการตามที่กฎหมายบัญญัติ นะก็คือไปเข้าสภาอะไรอย่างนั้น เขาบอกว่าไปกัดเซาะนะพอกัดเซาะมากๆเข้ามาเนี่ยสถาบันจะอยู่ไม่ได้ อะไรทำนองนั้นเท่าที่ผมฟังเนี่ยฟังแล้วแปลงนะเพราะว่าใช้ภาษามันโบราณหรือเปล่าไม่รู้กัดเซาะ นะกัดเซาะตลิ่งพังหรืออะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้อะไรเนี่ยประมาณนี้แหละ จุกรูนะพูดมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวติดคุก ว่ากันไป